Let's go.
กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Bear Toy Review Special มันต่างกันอย่างไร และในวันนี้นะครับผมได้หยิบยกเอา Action Figure Neca Godzilla 2014 New Lot ทั้งงานแท้แล้วก็งานจีนเนี่ยมารีวิวเปรียบเทียบให้ท่านผู้ชมได้ชมกันนะครับผม ก็คือต้องอธิบายก่อนว่าทำไมถึงมี New Lot ผมคิดว่าในหลายๆท่านก็น่าจะพอทราบกันดีอยู่แล้วนะว่า Action Figure ของแบรนด์ NECA ที่เป็น Godzilla เนี่ยเขาจะมีอยู่ 2 ล็อตนะครับผม ก็คือล็อตแรกจะเป็นOriginal Lot หรือว่า The First Lot นะครับผม เป็นล็อตที่จะอยู่ในรูปแบบของ packaging แบบถาดน้ำแข็ง ซึ่งผมก็เคยพูดไปในหลาย ๆ EP แล้ว ส่วนในลักษณะแบบ box art แบบนี้เนี่ยจะเป็น New Lot นะครับผมจะเป็นล็อตใหม่ แล้วก็มีการออกแบบกล่องใหม่นะครับ ซึ่ง Action Figure Neca Godzilla ที่เป็นแบบ New Lot เนี่ยมันก็มีทั้งงานแท้และก็งานจีนด้วยนะครับผม และในวันนี้ผมก็จะมาแยกแยะมาให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันนะว่า มันมีวิธีแยกแยะยังไง แล้วก็มันต่างกันยังไงนะครับผม โอเคครับ เดี๋ยวผมจะเริ่มจากปัจจัยที่ 1 ก่อนนะครับผมนั่นคือปัจจัยในด้านขนาดนะครับ ขนาดของตัว Action Figure ทั้งงานแท้และก็งานจีนเนี่ยมีข้อแตกต่างกันอยู่นิดหน่อยนะ แต่ก็ผมคิดว่าน่าจะสามารถ ช่วยในการแยกแยะได้นะครับผมโดยตัว Action Figure งานแท้เนี่ยจะมีขนาดตัวอยู่ที่ประมาณ 15ถึง 15.5 เซนติเมตรนะครับผม ในส่วนของงานจีนเนี่ยจะมีส่วนสูงอยู่ที่ประมาณ 14.5ถึง 15 เซนติเมตรนะครับผม ในส่วนของขนาดเนี่ยอาจจะมีข้อแตกต่างอยู่นิดหน่อยนะ อาจจะไม่ได้มากอะไร แต่ผมคิดว่าก็ มีความสำคัญนะครับผมในการแยกแยะตัว Action Figure ระหว่างงานแท้กับงานจีนนะครับ ต่อไปจะเป็นปัจจัยในด้านรายละเอียดนะครับผม ปัจจัยในด้านรายละเอียด ผมจะเริ่มจากในส่วนของงานปั้นนะครับผม ในส่วนของงานปั้นตัว Action Figure ระหว่างงานแท้กับงานจีนเนี่ย มีข้อแตกต่างกันอยู่ประมาณ 1 จุดหลักๆ เลยนะครับผมนั่นคือในส่วนของหัวตัว Action Figure นะครับ จากรูปเนี่ยคุณผู้ชมจะเห็นได้เลยว่าในส่วนหัวตัว Action Figure ที่เป็น Neca Godzilla 2014 New Lot งานแท้เนี่ยจะมีรายละเอียดหรือว่า detail ที่ค่อนข้างสวยงามมากเลยนะครับ แต่ในส่วนของงานจีนเนี่ยอาจจะมีรายละเอียดในส่วนของหัวที่ค่อนข้างน้อยนะครับผมมีการใส่ detail ค่อนข้างน้อย และมีรอยเชื่อมของส่วนของตัว Action Figure เนี่ยค่อนข้างชัดเจนนะครับผมรวมถึงงานปั้นรายละเอียดในส่วนของฟันด้วยนะครับผมในส่วนของฟันเนี่ยงานแท้จะมีการลงรายละเอียดหรือว่า detail ที่ค่อนข้างชัดเจนและก็สวยงามนะครับแต่ในส่วนของงานจีนเนี่ยอาจจะมีการลงรายละเอียดที่ค่อนข้างน้อย แล้วก็ มีการเปิดช่องโหว่ในส่วนของปากที่ในกรณีที่ประกบกันค่อนข้างกว้างนะครับผมผิดจากงานแท้ที่จะมีช่องว่างในการประกบปากที่ค่อนข้างน้อยนะครับผมในส่วนอื่นของตัว Action Figure เนี่ยก็จะมีข้อแตกต่างกันอย่างเช่นในส่วนของขานะครับผมงานปั้นในส่วนของขาของงานแท้เนี่ยจะมีความสมดุลค่อนข้างมากกว่านะครับแต่ในทางกลับกันในส่วนของงานจีนเนี่ยอาจจะมีบางจุดที่บิดเบี้ยวไปแล้วก็ไม่ค่อยสมบูรณ์นะครับผม รวมถึงการจัดวางในส่วนของครีบหลังด้วยนะครับในส่วนครีบหลังของงานแท้เนี่ยมีการจัดวางที่ค่อนข้างเป็นระเบียบแล้วก็สวยงามนะครับแต่ในส่วนของงานจีนเนี่ยอาจจะมีการจัดรูปแบบของครีบหลังอาจจะค่อนข้างเกยกันนิดหน่อยหรือบางชิ้นอาจจะไม่ประกบกันหรือเรียงตัวกันอย่างสวยงามนะครับผม ต่อไปก็จะเป็นในส่วนของข้อต่อนะครับผมในส่วนของข้อต่อของตัว Action Figure ทั้ง งานแท้และก็งานจีนเนี่ยมีข้อต่อส่วนใหญ่ที่เหมือนกันหมดเลยนะครับผมจะแตกต่างกันแค่จุดเดียวนะครับนั่นก็คือในส่วนของปลายหางนะครับผมซึ่งตัว Action Figure Neca Godzilla 2014 งานแท้เนี่ยจะมีข้อต่อในส่วนของปลายหางด้วยนะครับผมหรือในส่วนของชิ้นหางชิ้นสุดท้ายนะครับ จะมีข้อต่ออยู่ภายในตัวหางนะครับผมเราจะสามารถบิดงอหางได้นะครับผมจะให้บิดไปทางซ้ายได้บิดไปทางขวาได้หรือบิด ตั้งขึ้นหรือว่างอลงได้โดยที่หางจะไม่กลับคืนสู่ ลักษณะเดิมนะครับผมเรียกได้ว่ามันจะมีข้อต่อพิเศษอยู่ด้านในนะครับแต่ในส่วนของงานจีนจะไม่มีข้อต่อใดๆในส่วนของปลายหางเลยนะครับผมเราจะสามารถดัดท่าทางของหางได้แต่เมื่อดัดเสร็จแล้วเนี่ยในส่วนของหางมันก็จะกลับคืนสู่รูปดังเดิมนะครับผมเรียกได้ว่าในส่วนของข้อต่อเนี่ยมีข้อแตกต่างกันอยู่ที่ปลายหางนะครับผมซึ่งผมไม่แน่ใจนะว่าตัว Action Figure Neca Godzilla 2014 ตัวงานจีนของท่านอื่นเนี่ยเป็นอย่างไรนะครับผมซึ่งบางท่านอาจจะมีในส่วนข้อต่อ แต่บางท่านก็อาจจะไม่มีในส่วนตัวผมเนี่ยผมได้มามันไม่มีนะครับผม ก็สามารถอนุมานได้เลยว่าสำหรับใครที่ได้มาแล้วไม่รู้ว่าตัวนั้นเป็นงานแท้หรือว่างานจีนถ้าปลายหางไม่มีข้อต่อ ให้อนุมานว่าเป็นงานจีนได้เลยนะครับผม การลงสีของตัว Action Figure เนี่ยมีความต่างกันอยู่พอสมควรเลยนะครับผมถึงแม้ว่ามันอาจจะต่างกันไม่มากแต่ก็ยังมีบางจุดที่สามารถมองแล้วเราก็ยังพอรู้ได้นะครับผมไม่ว่าจะเป็นการไล่สีในส่วนของหน้าท้องหรือว่าในส่วนของสีลำตัวนะครับผมหรือแม้แต่บางจุดเนี่ยก็ยังมีความแตกต่างกันนะครับผมโดยเฉพาะงานจีนที่อาจจะมีการลงสีที่ค่อนข้างเก็บรายละเอียดน้อยกว่างานแท้นะครับผมในส่วนของงานแท้เนี่ยจะมีการลงสีที่ค่อนข้างครบทั้งสัดส่วนทั้งลำตัวนะครับผมไม่มีสีไหนที่ขาดหรือว่าเกินไปเลยแต่ในส่วนของงานจีนเนี่ยอาจจะมีบางจุดที่ขาดเรียกได้ว่ารายละเอียดของการลงสีอาจจะดูสวยงามน้อยกว่างานแท้นะครับผมไม่ว่าจะเป็นในส่วนของดวงตาในส่วนของฟัน หรือในส่วนของเล็บมือแล้วก็เล็บเท้านะครับผมหรือแม้แต่ในส่วนของหน้าท้องก็ยังมีข้อแตกต่างกันนะครับ และนี่ก็คือรายละเอียดทั้งหมดของปัจจัยในด้านรายละเอียดนะครับผมต่อไปเราไปดูปัจจัยอื่นๆกันดีกว่านะครับ ต่อไปจะเป็นปัจจัยในด้านอื่นๆนะครับผม ปัจจัยในด้านอื่นๆผมจะเริ่มจากในส่วนของกล่องนะครับผม ในส่วนของตัวกล่องเนี่ยเมื่อเราดูผิวเผินแล้วจะไม่สามารถแยกออกได้นะครับผมว่ากล่องไหนเป็นตัว Action Figure งานแท้หรือว่างานจีนนะครับผม แต่ว่านี่เป็น trick นะครับผมเนื่องด้วย Action Figure Neca Godzilla เนี่ย ถ้าเป็นตัว New Lot นะครับผมตัวกล่องหรือ Box Art เนี่ยจะมีความพิเศษอยู่ตรงที่เราจะสามารถเปิดหน้ากล่องมันได้นะครับผมเปิดหน้ากล่องได้แบบนี้นะครับ เมื่อเราเปิดหน้ากล่องได้แบบนี้ เราจะสามารถพิจารณาตัว Action Figure จากด้านในได้เลยนะครับผม โดยใช้ปัจจัยที่ 1 และก็ปัจจัยที่ 2 ที่ผมได้กล่าวไปข้างต้นนะครับผม แต่ถ้าในกรณีที่ คุณผู้ชมทุกท่านเนี่ยได้มาเป็น Action Figure มือ 2 หรือในกรณีที่คุณผู้ชมเนี่ยอาจจะจำวิธีการแยกแยะทั้งในกรณีที่ 1 แล้วก็ในกรณีที่ 2 ที่ผมได้กล่าวไปไม่ได้นะครับผมก็สามารถดูจากที่ตัวกล่องก็ได้นะครับผมโดยที่อาจจะจำปัจจัยที่ 1 แล้วก็ปัจจัยที่ 2 ไม่ได้เนี่ยดูที่ตัวกล่องก็พอทราบได้นะครับผมเพราะว่ากล่องของตัว Action Figure งานแท้และก็งานจีนเนี่ยจะมีข้อแตกต่างกันอยู่พอสมควรนะครับผม เมื่อเราพิจารณาจากด้านหน้ากล่องเนี่ยอาจจะดูค่อนข้างยากนะครับผม เพราะฉะนั้นเนี่ยเราควรจะเลือกดูจากในส่วนของด้านข้างหรือว่าด้านหลังกล่องนะครับผม จากรูปเนี่ยคุณผู้ชมจะเห็นได้เลยว่าด้านหลังกล่องเนี่ยตัว Action Figure ของ Neca Godzilla 2014 New Lot ตัวงานแท้เนี่ยจะมีรูปของตัว Action Figure ที่ค่อนข้างชัด แล้วก็มีสีสันที่ค่อนข้างสวยงามกว่านะครับผม แต่ในส่วนของงานจีนจะมีรายละเอียดในการพิมพ์ของตัวกล่องเนี่ยค่อนข้างน้อยลง แล้วก็มีสีสันที่ค่อนข้างไม่สดใสนะครับผม แล้วก็มีความคมชัดที่น้อยลงด้วยนะครับผม รวมถึงในส่วนอื่นๆของตัวกล่องเนี่ยก็จะมีข้อแตกต่างกันนะครับผม อันนี้ผมขออนุญาตแถมอีกสักหนึ่งเรื่องนะครับผม ถ้าคุณผู้ชมทุกท่านจะแยกแยะกล่องตัว Action Figure ระหว่างงานแท้กับงานจีน ด้วยวิธีการดูใต้กล่องหรือดูบาร์โค้ดหรือว่าคำเตือนต่างๆของตัวกล่องเนี่ย ผมก็ต้องขออนุญาตพูดตรงนี้เลยว่ามันไม่ได้ช่วยเรา 100%นะครับผม เพราะอย่างกล่องนี้เป็นตัว Action Figure Neca Godzilla 2014 New Lot งานแท้นะครับผม ส่วนตัวนี้เป็น Neca Godzilla 2014 New Lot ของงานจีนนะครับผม ในส่วนของด้านล่างกล่องเนี่ยจะเหมือนกันทุกประการเลยนะครับผมเรียกได้ว่าความเชื่อหรือว่าทัศนคติในการดูใต้กล่องของตัว Action Figure ของงานแท้กับงานจีนเนี่ย ไม่สามารถที่จะแยกแยะได้นะครับผมเมื่อมันอยู่ในแบรนด์ของ NECA นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยการแยกแยะตัวกล่องของงานแท้กับงานจีนเนี่ย ผมแนะนำให้ดูที่คุณภาพในการพิมพ์ของตัวกล่อง รวมถึงคุณภาพของกระดาษที่นำมาใช้ในการทำกล่อง box art นะครับผม ต่อไปก็จะเป็นการบรรจุลงกล่องนะครับผม การบรรจุลงกล่องเนี่ยผมต้องขออนุญาตอธิบายก่อนเลยนะครับผมว่าปัจจุบันนี้ Action Figure ที่เป็น NECA งานจีนเนี่ยจะมีการบรรจุลงกล่องที่ ค่อนข้างเหมือนกันกับตัว NECA งานแท้มากๆแล้วนะครับผม เรียกได้ว่าตัว Neca Godzilla ที่เป็น New Lot เนี่ย จะมีการบรรจุลงกล่องแบบไหน ตัวงานจีนก็จะมีการบรรจุลงกล่องแบบนั้นเป๊ะเลยนะครับผม เรียกได้ว่าการบรรจุลงกล่องเนี่ย ปัจจุบันนี้อาจจะไม่ได้ช่วยอะไรเราได้มากแล้วนะครับผม แต่ผมจะสอน trick ในการดูง่ายๆเลยนะครับผมสำหรับการบรรจุลงกล่อง ถ้าในกรณีที่ตัว Action Figure ที่เรากำลังจะเลือกซื้ออยู่เป็น Neca Godzilla จะเป็นตัวไหนก็ช่างนะ แต่คุณผู้ชมเนี่ย อาจจะไม่ทราบว่ามันเป็นงานแท้หรือว่างานจีน อาจจะจำวิธีการที่ผมสอนไปทั้งและปัจจัยด้านรายละเอียด หรือปัจจัยในด้านขนาดไม่ได้เลย หรือแม้แต่ปัจจัยในส่วนของตัวกล่องไม่ได้เลยเนี่ย การบรรจุลงกล่องก็สามารถ recheck มันได้อีกครั้งหนึ่งนะครับผม โดยการดูที่จุดที่ตัว Action Figure เนี่ยถูกบรรจุลงกล่องนะครับผมก็คือจะมีลวดหรือว่าพลาสติกยางใสเนี่ย คอยมารัดตัว Action Figure เอาไว้นะครับผม ถ้าเป็นในกรณีที่ตัวกล่องตัว Action Figure เนี่ย มีแค่ลวดสีดำหรือว่าจะเป็นลวดสีอื่นก็ได้เนี่ยมัดอยู่ที่กลางลำตัวของตัว Action Figure ตัวนั้นเนี่ยอาจจะเป็นงานจีนได้นะครับผม หรือแม้แต่มีแค่ยางพลาสติกใสรัดอย่างใดอย่างหนึ่ง โดยที่ไม่มีทั้งสองอย่างพร้อมกันเนี่ย ตัวนั้นก็มีโอกาสที่จะเป็นงานจีนได้นะครับผม เมื่อคุณผู้ชมลองเปิดดูที่หน้ากล่องแล้วพบเจอแบบนั้นเนี่ย ก็ลอง recheck ในส่วนของด้านหลังกล่อง แล้วก็ในส่วนของตัว Action Figure ได้นะครับผม เพราะว่าจุดหลักๆก็จะมีประมาณนี้นะครับผม นี่ก็คือ trick ในการดู Action Figure ระหว่างงานแท้กับงานจีนที่ค่อนข้างง่ายนะครับผม ต่อไปก็จะเป็นรายละเอียดในส่วนของน้ำหนักนะครับผม รายละเอียดในส่วนของน้ำหนักเนี่ย ผมก็จะใช้ตาชั่งดิจิตอลของผมนะครับผมเหมือนเดิมนะ ในการแยกแยะน้ำหนักของตัว Action Figure ระหว่างงานแท้กับงานจีนนะครับผม โดยผมจะเริ่มวัดจากตัว Action Figure งานจีนก่อนนะครับผม ต่อไปเดี๋ยวผมจะวัดงานแท้นะครับ เราจะเห็นได้อย่างชัดเจนเลยนะครับผมว่าตัว Action Figure งานแท้เนี่ย มีน้ำหนักที่ค่อนข้างมากกว่านะครับผม เรียกได้ว่าในส่วนของน้ำหนักเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งปัจจัยที่สามารถช่วยแยกแยะระหว่างงานแท้กับงานจีนได้นะครับผมในกรณีที่ คุณผู้ชมเนี่ยมีตัว Action Figure 2 ตัวแล้วก็ ไม่สามารถแยกออกได้นะครับผมหรือแม้แต่ตัวกล่องเนี่ยหายไปหมดแล้วอะไรอย่างนี้ ก็ใช้น้ำหนักในการแยกแยะได้นะครับผมตัว Action Figure งานแท้ก็จะมีน้ำหนักที่มากกว่าตัวงานจีนนะครับ ต่อไปก็จะเป็นในส่วนของ Part Effect เสริมนะครับผมในส่วน Part Effect เสริมเนี่ยผมก็ต้องขอข้ามไปนะครับ เพราะในตัวของ Action Figure Neca Godzilla 2014 New Lot ทั้งงานแท้แล้วก็งานจีนเนี่ย ไม่มีตัวไหนที่มีในส่วนของ Part Effect เสริมเลยนะครับผม เพราะฉะนั้นในส่วนของปัจจัยในด้านอื่นๆเนี่ยก็จะมีอยู่ประมาณนี้นะครับ ในส่วนของตัวกล่อง ในส่วนของการบรรจุลงกล่อง แล้วก็ในส่วนของน้ำหนักนะครับผม เป็นยังไงกันบ้างครับผมกับการรีวิวเปรียบเทียบ Action Figure Neca Godzilla 2014 New Lot ของงานแท้แล้วก็งานจีนเนี่ยว่ามันต่างกันอย่างไรนะครับผม เรียกได้ว่าปัจจุบันนี้เนี่ยผมต้องยอมรับจริงๆนะครับผมว่าตัว Action Figure ของงานจีนหรือว่าแบรนด์จีนเนี่ย มีรายละเอียดที่ค่อนข้างเหมือนกับงานแท้มากๆเลยนะครับผมทั้ง ตัว Action Figure หรือแม้แต่ตัวกล่องรวมถึงการบรรจุลงกล่องด้วยนะครับผมซึ่งณปัจจุบันนี้ปัจจัยที่ผมใช้เนี่ยมีบางตัวเริ่มใช้ไม่ได้แล้วนะครับผมแต่ก็ยังมีบางตัวที่เป็นจุดหลักๆเนี่ยก็ยังสามารถช่วยแยกแยะได้นะครับผมและผมก็หวังว่าคลิปวิดีโอนี้เนี่ยจะมีประโยชน์ต่อนักสะสมทั้งหน้าเก่าและหน้าใหม่ไม่มากก็น้อยนะครับผมใครที่อยากจะได้ตัว Action Figure งานแท้เนี่ยก็ต้องพิจารณานิดนึงนะครับว่าสินค้าที่เรากำลังจะซื้อเนี่ยตัวไหนเป็นงานแท้หรือว่างานจีนนะครับผมโดยใช้ทั้ง 3 ปัจจัยที่ผมได้กล่าวไปตลอดทั้งคลิปนี้นะครับผมหรือสำหรับใครที่มีความต้องการแค่อยากจะได้ตัว Action Figure Godzilla ที่ ราคาไม่แพงมีรายละเอียดที่พอใช้ได้เนี่ย ก็ สามารถซื้องานจีนได้นะครับผมแต่สำหรับใครที่ สนใจอยากจะเก็บสะสมจริงๆอยากจะเป็น The Collector จริงๆเนี่ยผมแนะนำให้เป็นงานแท้นะครับผมถึงแม้ว่ามันจะราคาแพงนิดนึงนะครับแต่ผมมั่นใจว่ามันทั้งคุ้มค่าและก็คุ้มราคาแน่นอนนะครับผมสุดท้ายนี้ไม่ว่าคุณผู้ชมอยากจะได้ตัว Action Figure แบบไหนจะงานแท้หรือว่างานจีนเนี่ยผมก็อยากให้ท่านผู้ชมทุกท่านเนี่ยมีวิจารณญาณในการเลือกซื้อและมีความสุขกับของเล่นของสะสมที่คุณผู้ชมเนี่ยกำลังจะได้มาอยู่ในคอลเลกชันของตัวเองนะครับผม และสำหรับครั้งหน้าเนี่ยผมจะหยิบยกเอา Action Figure ตัวไหนกับงานไหนหรือว่าตัวแบรนด์นี้กับแบรนด์นี้หรือแบรนด์นั้นกับแบรนด์นั้นเนี่ยมาเปรียบเทียบให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันเนี่ยก็ต้องรอติดตามชมกันในครั้งหน้านะครับผม สำหรับวันนี้ขอลาท่านผู้ชมไปก่อน สวัสดีครับ